วันนี้ผมก็เอาพระสมเด็จ มาให้พี่ท่านหนึ่งดู เนี่ยท่านก็เอาพระสมเด็จกันมาเต็มบ้านเลย แล้วก็บอกให้ผมคัดให้ทีผมก็เอาพระสมเด็จชุดเนี้ย มาวางให้พี่เขา และให้พี่เขาส่อง พอส่องเสร็จปุ๊บผมก็วางเรียงไว้เนี่ย แล้วก็ให้เขาเอาพระที่เขาเตรียมมาเนี่ย มาส่องแล้วให้เขาแยกเอง เขาก็บอกเฮ้ยพี่ ผมก็ถามว่าองค์เนี้ยเนื้อประมาณ องค์ไหน เขาบอกประมาณองค์นี้ผมก็บอกจะไปยากอะไรพี่หยิบองค์นี้ขึ้นมาวางคู่กันแล้วส่อง ไม่ถึงว่ะพี่โอ๊ตประมาณองค์นี้ไหม ประมาณองค์นี้ ประมาณองค์นี้ก็คืออะไร หลัง 2,500 ถ้า95แบบนี้ นี่9กว่าถ้า8กว่าแบบนี้8กว่า แบบนี้ ถึงยุคเลยแบบนี้ เดี๋ยวบางคนไม่เข้าใจอ่ะ เห็นไหมครับคือสมเด็จแท้เนี่ย เขาจะนะ ไอความว่าหนึกนุ่มเนี่ยมันเกิดจากอะไรมันเกิดจากตัวประสานที่เข้าประสานกับผง ฉะนั้นตัวประสานเดียวกันผงเดียวกัน ผสมมากี่องค์มันก็จะออกคล้ายๆกัน นะครับแต่ตัวประสานเดียวกันแบบเดียวกันหัวเราะอะไรลูก ตัวประสานเดียวกันแบบเดียวกัน นะ ระยะเวลาต่างกัน เขาก็ให้ลักษณะของพระเครื่องที่แตกต่างกัน คิดไม่ออก ถูกไหม ใบไม้เหมือนกัน ใบหนึ่งร่วงก่อน ผ่านมา7 วันสีดำไปแล้ว ไอ้ใบที่เพิ่งร่วง3 วันเพิ่งจะเป็นสีส้ม เหมือนคุณนะ เคี้ยวข้าวคำหนึ่งคายไว้ ปีที่แล้ว กับเคี้ยวข้าวคำหนึ่งเพิ่งจะกายไว้คายไว้10 วันที่แล้ว ข้าวสองกองนั้นน่ะ ลักษณะทางกายภาพมันต่างกันไหม แต่ถ้าเกิดว่ามวลสารข้างในมันต่างกันคนละโลก ต่างกันคนละเรื่อง นะเหมือนกาแฟ แก้วหนึ่งชงไว้ทิ้งไว้10 วันแห้งเกอะกัง อีกแก้วหนึ่งเพิ่งชงยุบไปครึ่งหนึ่งกับชานมยังไงมันก็ไม่เหมือนกัน นั่นมันคือเรื่องราวของพระเครื่องผมว่ามันไม่ได้ยากเลย แฟนเพจผมอะเริ่มชอบพระผงเพราะเราดูผงกันบ่อยและเราซื้อได้แล้ว นะแบบพระเก๊ห่างๆเนี่ยแฟนเพจผมเนี่ยรู้แล้วว่า อันไหนที่ไม่ถึงเนี่ยเจ้าคุณสุพจน์เนี่ย8 กว่าเนี่ยแฟนเพจผมเคลียร์ออก ไม่ส่องไม่ถึงสมเด็จโตกันได้หมดก็คือตัด พระที่ไม่ใช่ได้ออกไปได้มากกว่า 80% ของวงการ ก็สนุกไหม นะก็สนุกไหมเวลาเราดูพระเป็น นะครับการเล่นพระเนี่ยสนุกคือดูได้ นะดูได้ดูเป็นนะครับ อันนี้ก็คือเรื่องราวของพระผงที่เตรียมไว้ให้เขาดู นี่ พิมพ์เนี้ยพ่อกวยเอาไปสร้างพระด้วยใช่ไหมอาจารย์วุฒิ พิมพ์นี้หลวงพ่อกวยถอดเอาไปสร้างพระด้วยใช่ไหม แม่เนื้อปู่ภูยังไงอย่างนั้น เนื้อปู่ภูไหมเนี่ย ชัดเจนเปี้ยน แฟนเพจผมว่าเนี่ยสมเด็จของใครดีฟ่า แฟนเพจผมว่าอันนี้สมเด็จของใคร พิมพ์นี้นะครับ พ่อกวยเอาไปถอดพิมพ์เป็นแม่พิมพ์ ปู่นาคเอาไปถอดพิมพ์ คุณแผนปู่ทิมก็แท้ก็ซื้อครับ เพื่อนๆว่าเนี่ยเนื้อพระเนี่ยเป็นเนื้อพระของใคร มันเก่ากว่าปู่นาคปู่หินนะ ผมจะบอกให้อ่ะปู่นาคประมาณไหนปู่นาคประมาณนี้ ปู่นาคประมาณนี้ พาไปดูปู่นาคกัน ปู่นาค สายวัดระฆังแน่นอนครับอันนี้คือเป็นเอกลักษณ์ของ สำนักเขา
โอ้กี้ผมอันนี้มีคนขอจะสมเด็จกันมาวานเลยนะ
เห็นไหมครับ แล้วก็95ไปดู95กัน ก็ยังมีน้ำมันยังไม่แห้งเท่าไหร่ แต่พอมาเจอองค์นี้ เพื่อนๆว่าเหมือนเนื้อ พระองค์แพงๆไหม แล้วผมกล้าท้านะไม่มีพระเครื่องสำนักไหน เนื้อเหมือน สายวัดระฆัง นึกถึงพี่อริยะเลย ผมว่าเนี่ย เก่ากว่า80เป็นใครไม่รู้ ไม่ใช่เจ้าคุณสุพจน์เจ้าคุณสุพจน์แบบนี้ มีให้ดูหมดนะฮะเอ่ยชื่ออะไรมาปุ๊บที่นี่มีให้ดูหมด เอาแกะให้หน่อย เราชอบซื้อพระเนื้อหาแบบมีเม็ดเล็กๆยิบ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  พิมพ์เนี้ยเพราะกลวยถอดเอาไปสร้างพระด้วย ปู่นาคก็มีปู่นาคไม่ใช่พิมพ์นี้ อาเซิร์ชปกโพปู่นาคหน่อย นะเรื่องราวสมเด็จมีให้ดูกันทุกวันนะครับ และที่สำคัญ พระเก่าเก๊ไม่ได้
ปกโพปูนา ปกโพปูนา พระสมเด็จปกโพปูนา
ใครอยากเล่นพระผงอะไม่ยากเลยครับ อันนี้คือปูนาค ยุคต้นมีอีกไหม
ไม่ใช่จะไปดูตัวเก่า เก่า
สมเด็จปกโพหลวงปู่นาควัดระฆัง ใช่เรามักจะเจอปู่นาคกันนี่ พิมพ์แบบนี้ เนี่ยปกโพปู่นาคคือพิมพ์แบบนี้เราเจอบ่อย แล้วดูลักษณะการแกะพระหลวงปู่นาคหูเนี่ยใกล้เคียงกันเลย มีหูเนี่ย มีหูมีหมวกเนี่ยลักษณะใกล้เคียงกัน
เทวดานะครับก็เทวดา
พิมพ์เทวดา เนื้อมันจะอ่อนกว่าแบบนี้ อันนี้ก็หลัง 2500 มาเลยอันนี้เรารู้กันก็จะมีที่เทียบเคียงได้คือองค์นี้ ถ้าเขาบอกว่าปู่นาค85มันก็ไม่ได้แปลกนะโอ เพราะอะไรเพราะมันเก่า มันเก่ากว่าปู่นาคทุกยุค มันเก่ากว่าปู่นาคทุกยุค เห็นไหมครับแต่องค์เนี้ย ถ้าเรียบเรียงความเก่าของพระสมเด็จอันเนี้ยมันประมาณหลวงปู่ภูไง มันยุคต้นเนี่ย มันยุคต้นกว่าพระปู่นาคยุคอื่นๆแน่ แต่อันเนี้ย เนี่ย เป็นปู่นาคกับปู่นาคยุคต้นซื้อราคาปู่นาคยุคต้นสบายใจแต่ถ้าถามความรู้สึกผมอะ มันเก่า กว่าปู่นาคทุกๆยุคอะ มันเป็นปู่มันเป็นวัดระฆังอยู่แล้วครับ แต่จะเป็นปู่นาค ไหม แหมเราบอกเลย ผมให้ราคาปู่นาคอะแต่ทว่า เนื้อหาสาระของพระองค์เนี้ย มันเกินปู่นาคไปเยอะครับ ใช่
นี่คุณนาคโรด
นี่ปู่นาคยุคปลาย
นี่
ผมมียุคปลายปู่นาคผมมีเยอะอยู่แล้ว อันนี้หลัง 2500 เห็นไหม องค์นี้มันเก่าไปเยอะ อ่ะใครอยากได้องค์นี้มั่ง ให้ราคาปู่นาคอ่ะแต่ผมบอกพระ ปู่นาคถอดพิมพ์ใครมาหรือเปล่า หรือเป็นแม่พิมพ์ปู่นาคยุคต้นจริงๆ ดูเนื้อแบบนี้เหมือนพระอะไรอ่ะ โอเคใครอยากได้บ้าง1 นาทีไปประมูลเอา มีพระสมเด็จแบบนี้ไว้ในบ้านสบายใจ มีพระสมเด็จแบบนี้ไว้ในบ้านสบายใจครับ เป็นอีกรอยต่ออีกจิ๊กซอว์หนึ่งของการ ศึกษาพระสมเด็จ เรามีสมเด็จเจ้าคุณสุพจน์เรามีสมเด็จแต่ละยุคแล้ว นี่เป็นสมเด็จอีกหนึ่งองค์ ที่เราจะวางจิ๊กซอว์ต่อช่วงเวลาว่าที่เก่ากว่าเจ้าคุณสุพจน์ คือสมเด็จใครของเราอีกเช่นนะครับ อันนี้เจ้าคุณสุพจน์นะครับยุคต้นแล้วนะ อันเนี้ยเก่ากว่าเจ้าคุณสุพจน์ไปอีก เก่าเลยกว่า95อันนี้95อันนี้เก่าลึกกว่า95แล้วจะเป็นของใครเป็นปู่นาคยุคต้น ก็ไม่ได้แปลกเพราะอะไรรู้ป่ะ ก็วัดระฆังก็ไม่ได้นับพุทธบาทปีรันไง ก็นับปู่นาคเลย ถูกไหมฮะแต่จะเป็นแต่พระที่เจอในวัดระฆังตอนนั้นน่ะ เป็นปู่นาคหรือก่อนปู่นาค มันมีโอกาสที่จะฟุกได้ในอนาคต แต่ตอนนี้ผมแบ่งให้คุณในราคาหลวงปู่นาค แต่มันลึกกว่าปู่นาคนะถ้าถามผมนะ องค์เนี้ย เขาเรียกว่าเท่าปู่ภูอ่ะ ไม่ได้บอกว่าน้องปู่ภูนะ เอาว่าองค์เนี้ยเนื้อเท่าปู่ภูเลย แหม่ เนื้อนี่มัน เก่ากว่า ปู่นาคเก่ากว่า เจ้าคุณสุพจน์วัดสุทัศน์ เนื้อมัน ฉีกโซนไปไกลเหลือเกิน เอาว่าสมเด็จ ถ้าเนื้อไม่ผ่านองค์นี้ก็ไม่ใช่สมเด็จโตอะ ถ้าผ่านองค์นี้เราพิมพ์ถูกเปิดไปเลยครับ3 ล้าน
ซื้อในราคาปู่นาคได้ดูเนื้อได้อีกต่างหาก
โหนี่ มันเป็นจิ๊กซอว์รอยต่อเลยนะ จิ๊กซอว์รอยต่อของพระข้ามไปอีกยุคนึงเลย คือถ้าถึงเนี้ยคือแท้แน่ไม่มีเก๊ ถ้าเจอสมเด็จเนื้อมาชนตรงนี้ปุ๊บนะ เก่ากว่าสมเจ้าคุณสุพจน์ไปอีกไม่มีเก๊ครับ นี่ อาจารย์รู้ผมบอกนะองค์นี้นะ ดีไม่ดีแหละ ก่อน80ไปเยอะด้วย มันเนื้อได้กับปู่ภูเลยนะโอ
อืม
พลิกปู่ภูมาหลังอันนี้ปะล่ะ ปู่ภูนี่หลังนี้เลยนะเขาสายเดียวกัน เขาตำราเดียวกันหมดเวลาครับไม่ได้กดเวลาตุ๊ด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 ไม่ได้กดเวลาโม้เพลินจริง มัวแต่ส่องกล้องเพลินอ่ะหมดเวลาแล้วนะ ใครได้ไปดีใจด้วย นี่ใครได้ไปดีใจด้วยฮะองค์นี้ เนี่ยองค์เนี้ยเป็นภูมิคุ้มกันพระอย่างดีเลย เป็นภูมิคุ้มกันพระเก๊อย่างดีได้องค์นี้ไปเนี่ย เป็นภูมิคุ้มกันพระเก๊เลยนะ ดูปูภูได้ สมเด็จ ถ้าเนื้อไม่ถึงแบบนี้ปัดออกไปเลย ไม่มีทางที่จะใช่พระสมเด็จโตครับ แล้วพิมพ์แบบนี้แน่นอนไม่มีใครทำเก๊ครับ จะมาคิดทำเก๊ตอนนี้ก็ไม่มีทางเก่าทันแล้วครับ นี่ แม่ ให้จะโอมถ่ายรูปสิผมอยากให้คุณเห็นเหมือนที่ผมเห็นยังเลยโอฮะ อยากจะพูดเลยว่า
อืม
ปู่ภูก็เนื้อเนี้ยวัดระฆังก็เนื้อเนี้ย
นี่ วัดเกตกันเนื้อนี้แหละ
ใช่ผมจะพูดคำนี้เลยอ่ะไป เอาชุดนี้ไปไล่ยุคกันเลยไหม เนี่ยคือสายวัดระฆังเนี่ย มันเป็นเอกลักษณ์ของสายเขาเลยนะ ใช่เหมือนฟันคนเหมือนงาช้างที่คุณว่ากันนะ วัดระฆังนี่เป็นเอกลักษณ์ของสายเขาเลยนะ เนื้อโซนแบบนี้เป็นเอกลักษณ์ของสายเขาเลย ผมบอกเลยนะเลยเจ้าคุณเที่ยงไป3 เท่าอะ แต่ถ้าอย่างเมื่อกี้หยิบมาเนี่ยปกเจ้าคุณเที่ยงได้องค์ที่เป็นปกยุคหลังอันนั้นนะ โอ้โห เนื้อพระเจ้าประคุณแม่คุณเอ้ย เนื้อสาย นะครับ พระวัดระฆังนี้ นี่เขาต้องเรียนกันแบบนี้ เคยเจอสมเด็จ วัดอื่นเนื้อแบบนี้ไหม ถ้าไม่ใช่ศิษย์สายวัดระฆังไม่เหมือนแล้วครับ แม่ ถ้าผ่าน3ด่านนี้ได้ก็ถึงวัดระฆังแล้วครับ ถ้ายังไม่ผ่าน3ด่านนี้ก็ไม่ถึงวัดระฆัง ผมอยากให้พระ3องค์นี้อยู่กับคนคนเดียวกัน มันจะเป็นเส้นบรรทัดชี้วัดเรื่องพระสมเด็จได้เลย แม่ นะครับอันเมื่อกี้เท่าปูภู เห็นเนื้อวัดระฆังไหมสายวัดระฆังเขาเนื้อก็เป็นเอกลักษณ์แฟนเพจผมเห็นบ่อยจนชินตา แล้วผมก็อยากจะบอกว่าความชินตานี่แหละครับมันทำให้ผมเนี่ยไม่โดนสมเด็จเก๊ นี่เจ้าคุณสุพจน์ ยุคต้น เชื่อไหมโอเนี่ยเขาฝนหลังนะ เพราะเขาจะขายไปบางขุนพรหม
อืม
องค์เนี้ยเขาฝนหลังฝนข้าง เพราะจะเอาไปขายไปบางขุนพรหม
อ๋อ อ่าใช่ใช่
เนี่ยฝนหลังแล้วเหมือนบางขุนพรหมเลย เนี่ยฝนหลังฝนข้าง นี่จะให้เป็นบางขุนพรหม อ้าวใครอยากได้คู่นี้ ไปดู คู่เนี้ย กดหัวใจให้หน่อยคือทำไมหัวใจมันเงียบกันจังวันนี้คือเวลาอะไรเงียบๆแต่ผมไม่ค่อยจะโอเคกับไลฟ์เลยนะผมจะบอกให้ นะครับคือมันรู้สึกเหมือนว่าเฮ้ย นะ เราจะไปยัดเยียดพระให้เขาหรือเปล่า ใช่ไหม คู่เนี้ย เนี่ยถ้าผ่านคู่นี้ก็ถึงวันละครั้งได้อะถ้าไม่ผ่านก็ปัดออกไปเลยครับไม่แท้ ขอบคุณครับพี่โอลิเลิฟ นี่ คู่นี้เอา10,000เดียวใครเอาพิมพ์ปิดไป คู่นี้เอา10,000เดียว คู่นี้10,000 บาทนะครับใครเอาพิมพ์ปิดไป เนี่ย พระเนื้อสายวรคังเขาไม่ซ้ำกับใครจริงๆนะ เนี่ยเขาฝนหลังแล้ว ถูกไหม นะเลี่ยมทองตาเทพนมแขวนขายบางขุนพรหมเลย
อืม
องค์นี้ไอโอหยิบมาโอสั่งให้โน้ตที่ลึกกว่าเจ้าคุณสุพจน์ ผมจะบอกเลยไอ้เจ้าโอหยิบมาใครได้ยินเสียงเจ้าโอมาไปย้อนดูไลน์นะโอบอกเฮ้ยนะโอ๊ตนี่เก่ากว่าเจ้าคุณสุพจน์เจ้าคุณสุพจน์ละโอแต่เขาจะแต่งให้เป็นบางขุนพรหมไง
อืม
แล้วพระเจ้าคุณสุพจน์เองก็องค์เป็นหมื่นนะครับโอ้พี่แอล ได้พระแบบนี้ไปส่องที่บ้านนะครับ ผมบอกแล้วว่า คุณหา นะบางขุนพรหมได้ในชาตินี้แน่นอน หาพระสมเด็จโตได้ในชาตินี้แน่นอนครับ และไม่ต้องโดนแพงด้วยเพราะเรามีความรู้ อันนี้95ชัดเจน เนี่ยอันนี้ปักหมุดไว้เลย95ชัดเจน สายวรคังเนี่ยเนื้อเป็นเอกลักษณ์จริงๆนะ เนี่ย95เนี่ย นะครับผมเอา 2,500 บาท นะถ้าไม่ผ่านนี้ก็ไม่ได้ 2,500 บาท95แล้วเดี๋ยวค่อยไปดูอะไรกัน อันนี้พระเก๊ เก๊ดีไหมโอ ไม่เห็นดีเลย
เนื้อมันแห้งแบบอบอ่ะ
เนื้อมันเหมือนปูนขัดเงาอ่ะ พระแท้กับพระเก๊นี่มันต่างกันเยอะนะ อ้าว 2,500 บาท วันละครั้ง95ถูกกว่า100 ปีอีก อ่ะเก็บไว้กับเรานี่แหละ บอกพี่ไพฑูรย์ปิดแล้วอ้าวโอเคครับเรียบร้อย ส่วนอันนี้ องค์หักซ่อมของผมจำได้ไหมฮะ เนี่ยเราไปดูเนื้อที่ถึงยุคกัน ว่าเป็นแบบไหน เป็นแบบนี้เลยครับ เนื้อที่เราคุ้นตาชินตา เนี่ย บางขุนพรหม วัดเกศวัดระฆังเนี่ย ที่ถึงยกคือแบบนี้เลยครับ ที่ผมบอกไงฮะถ้าคุณมีความรู้คุณใช้ความเก่าเป็นที่ตั้ง คุณนะหาพระสมเด็จโตแขวนคอได้แน่นอน นี่คือ นะครับ ไม่ได้แบ่งให้ใครนะอันนี้คือ เนื้อถึงยุค เขาเรียกว่าแท้ดูง่าย นะ เนื้อถึงยุคนะครับ ผมให้ไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยววันหลังเวลามีคนมาถามผมไม่มีให้ดู เห็นไหมครับอ่ะ คือว่า พระองค์ละเป็นล้านเนื้อนี้ไหมครับ เนื้อนี้แหละครับ เขาไปบอกพิมพ์ไม่ถูก สมเด็จโตสร้าง100 กว่าพิมพ์อะครับ
เพราะว่าเนื้อใช่แต่พิมพ์ไม่ถูก
เนื้อใช่แต่พิมพ์ไม่ถูกเก่านะ
ก็พิมพ์ใช่เนื้อไม่ถูก
เขาก็เลยเอาพระแบบนี้ไปหักครึ่งแล้วก็แกะเป็นชิ้นส่วนสมเด็จกันหมด สมเด็จโตสร้างพระ164พิมพ์ คุณก็จะมีโอกาสได้พระเหมือนที่ผมได้เนี่ยครับ ความเก่าคือสิ่งที่ทำไม่ได้ เห็นไหมครับ คุณไล่เรียงนี่ครับว่าพระ เนี่ยเก๊มันจะทำให้เหมือนเนื้อแท้ได้ยังไงผสมยังไงก็ไม่มีทางเหมือน ทำเก่าไงก็ไม่มีทางเหมือน นะครับ เนี่ยสมเด็จโตสร้างพระ164พิมพ์ ผมจึงตามหาพระเนื้อให้เนื้อได้แบบนี้ส่งมาเอาตังค์ผมได้ อันนี้ซ่อมเสร็จแล้วเดี๋ยวผมรอแห้งก็ smooth โอหาตลับใส่นะว่าหน่อย ตลับสวยๆนะ